255เข้าปลายทางนะครับหลังสวนนะครับ ไปมาช้า27นาทีนะครับ มาเจอลีกเมื่อกี้แล้วครับ กลางคืนก็ สว่างสวัยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะชมรถไฟกันที่สถานีรถไฟหลังสวนนะครับ ไปครับลงรถกันครับ
ระวังนะสูง
โอ้ยสูงดิบเลย
เป็นไงสว่างไหม
โอ้สว่างสวัย
ผมลืมเมื่อคืนนะลืมถ่ายให้ดู
<laughs> อันนี้ ไม่ใช่หมอกนะครับโอ้โหเห็น ควัน <laughs> จุดขยะ นะครับเดี๋ยวรอชมรถไฟกันนะครับ เดี๋ยว สัก3 ทุ่มกว่าๆนะครับก็น่าจะมีรถเร็วที่170มานะครับ ตอนนี้มาถึงที่ หลังสวน 2 ทุ่ม 50 นาทีนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับนี่เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับที่ลงที่หลังสวนนะครับ ปกติจะเคยนั่งแต่ รถเร็วนะครับ167 85นะครับมาถึงนี่ก็ช่วงเช้าๆนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับตอนที่รถเร็ว170มานะครับ ครับตอนนี้ 21:26 น.นะครับขบวนรถเร็วที่170มาแล้วนะครับ ไปดู โอ้เข้าโค้งมาแล้วครับแม่เสียดายเป็นตอนคืนนะ มาเป็นตอนเช้านี่ เห็นโค้งสวยงามเลยนะครับ ยะลากรุงเทพนะครับ ช้าอยู่ประมาณ 13-14 นาทีเองนะครับวันนี้ ทำเวลาดีเลยครับ GA นะ4524นะครับ โอ้โหโล่ง โอ้โล่งมากเลยครับ โอ้คันข้างหน้านี่โล่งหมดเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน หากท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านมันยังไม่ถูกต้องนะครับครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วที่170และส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานียะลาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้ว
ส่วนใหญ่จะเดินทางกับตู้นอนแอร์กันเยอะนะครับ
ไปที่เพื่อเป็นสถานีต่อไปครับ
เตรียมตัวออกแล้วครับ <laughs> เสียงระฆังดังแปลกๆเลยครับ <laughs> มันดังไม่กังวานนะครับ อ๋อรถด่วน84นะครับอ๋อ เออผมก็ลืมไปครับว่ามีรถด่วน84นะครับ แต่ไม่จอดนะครับไม่จอดนะครับ
ขบวนรถด่วนที่84
วิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดนะ
สถานีลำสวนครับเป็น
ถึงว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียง ลั่นๆมาไกลๆ <laughs> โอ้โล่งโจ้งเลยครับ โอ้โหแทบไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับเห็นมี อยู่คันหลังคันเดียวนะครับมี 3-4 คนเองครับ มีขบวนรถมานะครับเดี๋ยวจะเข้าจอดนะครับ ด่วนพิเศษที่44ครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับมาตามเวลาเลยนะครับ84ไม่จอดนะครับแต่44จอดนะ โอ้ห่างกันไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน
โอ้ขึ้นเยอะเหมือนกันครับ
ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวน44รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสวีชุมพรเป็นสถานีต่อไปครับ
อ๋อสวีก็จอดนะครับ 4 ทุ่ม 24นะครับ ตอนนี้เจอรถหลายๆขบวนนะครับ ที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับทำเวลาดีทุกขบวนเลยนะครับ อย่าง44นี้ก็ตรงเวลาเป๊ะนะครับเมื่อสักครู่170ก็10กว่านาทีนะครับ ถ้ามีช้าก็มี168นะครับที่เจอขบวนแรกครับประมาณ30กว่านะครับ ส่วนรถด่วน86ก็ประมาณ10กว่านาทีนะครับ แต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับเดี๋ยวพอ ออกชุมพรไปนะครับช่วงบางสะพานนะครับโอ้โหตรงนั้น ทางยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ และอย่างก็ จะหลีกกันส่วนใหญ่กับรถที่ลงมาจากกรุงเทพนะครับแถวๆนั้นด้วยนะครับ ถ้าจะช้าช้าช่วงนั้นแหละครับ น่าจะรอเวลาออกนะครับเพราะว่ามาตรงเวลานะ ไม่รู้จอดกี่นาทีนะครับ44นี้ก็43คือขบวน43เมื่อตอนเช้านี่นะครับ ตีกลับนะครับ จริงๆโหรถนี่ <laughs> เหมือนแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ยังรอเวลาอยู่นะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยนะครับพอดี เพิ่งมาเช็คเวลานะครับโอ้ย เข้าก่อนเวลาทั้ง10 นาทีนะครับ มาจอดรอเวลานะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะได้เวลานะครับ ก็ออก 4 ทุ่ม 34นะครับตอนนี้ 4 ทุ่ม 33แล้วนะครับ เตรียมตัวออกนะครับ ถึงว่าทำไมเมื่อกี้จอดนานเหลือเกินนะครับ ไปครับเดินทางต่อนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะ วิ่งไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะครับพอไปถึงพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็ทำขบวน43ลงมาอีกนะครับ แหมพอรถไฟนี่เงียบเลยนะครับ ทางด้านนู้นก็มีร้านอาหารนะครับหลายร้านเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไป ซื้อข้าวนะครับทางฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวรอชมขบวนต่อไปที่จะมานะครับ ชมกันต่อนะครับ 4:51 น.นะครับ รถเร็ว172สุไหงโกลกกรุงเทพจะเข้าจอดนะครับ ทำเวลาดีนะครับโหมาถึงก่อน3 นาทีเลยนะครับ ต้องจอดรอเวลาอีกแล้วนะครับ โอ้โหโล่งเลยครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน
<laughs> แทบไม่มีคนแล้ว
ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 172 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีตะวี ชุมพร ปะทิวเป็นสถานีต่อไปครับ
เดี๋ยวต้องรอเวลาก่อนนะครับ รอเวลาอยู่3 นาทีนะครับได้เวลาออกครับ ตู้นี้คนเยอะหน่อยนะ ที่เหลือก็นอนตีลังกาเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นริ้ว254นะครับที่จะทำขบวนออกตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ 23:28 น.นะครับ เดี๋ยวจะมีรถ พิเศษสินค้านะครับห่อวัตถุด่วนขบวนที่985มาถึงที่หลังสวนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจอดหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้เข้าโค้งมาแล้วครับ จะจอดหรือว่าจะวิ่งผ่านนะ ดูลักษณะเหมือนจะวิ่งผ่านมากกว่านะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้านี่เต็มเลยนะครับที่หลังสวนตอนนี้นะครับ ก็ลงมาจาก172เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเดี๋ยวน่าจะขึ้นไปขายตอนขบวน171มาถึงนะครับ จอดหลังสวนด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะครับ สินค้าลงเยอะเหมือนกันนะครับ ได้เวลาออกนะครับ โอ้โห จอดนานมากเลยนะครับ เป็น10 นาทีเลยครับ สินค้าเยอะจริงๆครับ
อยู่กับช่วงนี้ขอไปชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ที่ทางได้ แล้วเจอกัน แบบว่า
ครับ คลิปนี้เราก็ จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ